สวัสดีค่ะทุกคนคลิปวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเรียนกันนะคะ
Some souls, someone meant to be together forever. 'Cause no matter how hard we try, we'll just live inside of a lie. Some days are bad while others are better. But nothing can save us now. The clock's ticking, the time run out. Let go of the questions, hold on to the lessons we'll take away from this. But give me just one last kiss and let me make one more wish. I wish that I could show you a heart made of love, a heart made of promises. I don't wanna give us up, but I wish that I could show you a way out of the woods. I wish we had the answers, but we did all that we could. Baby, I wish that I could. Baby, I wish that I could. Baby, I wish that I. Yeah, we did all that we could. I hear you sing a song when you come home. I'm gonna miss the sound of having you around the house. We pack your stuff, label every box while waiting for your father. Then we make a joke.
คือ 9:55 ค่ะถึงเที่ยงแต่ว่าวันนี้ตอนบ่ายก็คือเราไม่มีเรียนแต่ว่าเรามีแผนว่าเดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือกันเพราะว่ามันใกล้จะสู่อาทิตย์ที่ต้องสอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะพาทุกคนไปดูว่าเรียนอะไรแล้วก็ตอนบ่ายถ้าว่างเนี่ยปกติไปไหนนะคะ ก็คือว่าคาบนี้เขามีการบ้านให้เราทำนะคะเดี๋ยวเราต้องเอาการบ้านไปส่งด้วยคาบวันนี้ตอนเช้าก็คือเรียนจงหลิวนะคะจงหลิวก็คือเรียนเกี่ยวกับแบบเนื้องอกอะไรเงี้ยมันเป็นคาบที่แบบเพิ่งเพิ่มขึ้นมาเองนะคะก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่ามันเรียนอะไรบ้างแล้วแบบห้องเรียนที่จีนเป็นยังไงนะคะ ก็คือว่าปกติแล้วตอนเช้าเราจะไม่ค่อยกินข้าวเช้านะคะแล้วแบบเราจะไปกินอีกทีก็คือเที่ยงเลยแต่ว่าวันเนี้ย แอบหิวก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาหาอะไรกินก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะกินอะไรอันนี้ก็คือตู้เย็นแสนรกของที่บ้าน นี่ ไม่มีอะไรให้กินเลยอะกินเลยดี อากาศวันนี้หนาวมาก หนาวแบบหนาวมากๆแบบว่าใส่แค่นี้คือไม่พอแล้วอะ <laughs> ต้องควรที่จะใส่เพิ่มมากกว่านี้นะคะ แต่ว่านั่นแหละไม่ทันแล้วมาถึงโรงเรียนแล้ว
有电离辐射的一些设备的附近啊，待的时间长，它也会受到影响。另外就是一些肥胖啊、环境污染、饮酒啊，这都会。乳腺这个发病因素，除非一些我们增生性的一些乳腺体的啊，乳头状瘤或导管标长的啊，主要靠免疫组化啊，如果3个加才算阳性，啊，2个加的话只是。
是可疑，还是必须这个我们荧光免疫去这个确定。那治疗方案就是一定要跟化疗联合，单用抗核素是没什么效果的，它跟化疗联合起来，起到很好作用。对心脏也要小心，不能跟蒽环类同用。
的改变，可以说是一下子提高了这么多的疗效啊，非常就这。
ไม่มีคนมาเรียนเลย ทุกคนไปไหนกันหมด
คนอยู่นะ
แวะมาห้องสมุดมอนะคะ มายืมหนังสือ คือห้องสมุดมอมันต้องเงียบมากๆนะคะ เพราะว่าทุกคนอ่านหนังสือ
问题，整多年吗？เพราะเราไม่รู้อะ
ที่การยืมหนังสือ แล้วเราก็แวะมาโรงอาหารมอต่อ เรากินเป็นอันนี้นะคะเซียเรียนเฉาฟานก็คือเป็นแบบข้าวผัดกุ้งอะไรอย่างงี้ แล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อย แล้วก็กำลังรอคิวอยู่ ก็คือว่าถ้ามากินโรงอาหารที่มอแล้วแบบขอห่อกลับบ้านแบบเนี้ย ก็คือเขาจะคิดเพิ่มอีก1หยวนนะคะ ก็คือจาก16หยวนก็จะเป็น17หยวน เพราะว่าเขาคิดค่าแบบตาเปาเหอ รอ บรรยากาศโรงอาหารมอเด็กจีน เดี๋ยววันหลังเราจะมาลองร้านนี้บ้าง คือร้านเนี้ยมันเป็นแบบข้าวตักๆ แล้วก็เอาไปตักทำแบบเป็นเซียงกัว ทุกคนก็คือแบบแอบน่ากินก็เลยเอ้ย เดี๋ยววันหลังมาลองร้านนี้ดีกว่า ได้มาแล้วข้าวผัด นี่ อันนี้เซียงกัวค่ะ โอเค กลับบ้านมากินข้าวนะคะ ก็คือแบบตอนเที่ยงอะอยากกินเป็นคอนเฟกกับนม ก็เลยกินเป็นคอนเฟกกับนม แล้วก็เอาข้าวผัดที่ซื้อเมื่อกี้ไปทานตอนเย็นแทน โอเคก็คือว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะไปนั่งอ่านหนังสือข้างนอกกัน ที่แบบไปนั่งอ่านหนังสือข้างนอกเพราะว่าห้องข้างบนอ่ะเขาเคาะดังมากเลยทุกคนแบบเขาซ่อมอยู่ใช่ปะแล้วแบบเขาก็แบบทุบเสียงดังมากนั่นแหละแล้วแบบมันไม่มีสมาธินะคะ ก็เลยจะออกไปอ่านข้างนอก คือต้องแวะเอาขยะไปทิ้งก่อนเพราะว่าแบบ ขยะเยอะมากไม่ไหวไอ้ร้านอ่านหนังสือตรงนั้นนะมันอยู่ห่างจากบ้านเราแค่300เมตรนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะเดินไปเพราะว่าขับรถไปไม่น่าไหว เพราะวันนี้มันแบบอยู่ดีๆก็หนาวมากอะทุกคน ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าร้านอ่านหนังสือเนี้ยเป็นยังไงเพราะว่าไม่เคยไปเหมือนกัน อันนี้ก็คือบรรยากาศในหมู่บ้านที่จีน จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าคือเมื่อเช้าเราขับรถกลับบ้านมาเพราะว่าแบบเรามาเอาของใช่ปะนี่เมื่อเช้านี้มันมีรถชนกันตรงนี้ด้วย คือแบบด้วยความที่ว่าตรงนี้มันไม่มีไฟแดงไฟเขียวใช่ปะแล้วรถเขาก็ชนกันแบบทุกคนหน้ารถแบบ ยับเยินอะยับแบบยับมากอะแล้วโชคดีมากที่แบบมันไม่มีคนเป็นอะไรนะคะเลยก็คือเราก็เลยมีความคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานอะตรงนี้ก็น่าจะมีไฟเขียวไฟแดงเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่รอบแรกที่แบบมีคนโดนชนอันนี้เป็นรอบที่2แล้วที่เราเจอนะคะหลังจากที่เราย้ายมาอยู่หมู่บ้านตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าตรงเนี้ย อีกกี่วันเขาถึงจะติดไฟแดงไฟเขียว เขาบอกว่าร้านอ่านหนังสือก็คืออยู่เลยหมู่บ้านนี้ไปนิดหน่อยก็จะถึงนะคะ อยู่แค่ประมาณแบบ300เมตรนิดๆ ยังไม่เห็นแม้แต่วี่แววเพราะว่าแถวนี้มันเป็นหมู่บ้านแต่ว่า นั่นแหละทุกคนนี้ขอมาแวะซื้อน้ำก่อนนะคะ ถามจริงไม่มีน้ำเปล่าเหรอมีแต่น้ำในตู้เหรอ ทุกคนมันหนาวมากเลยนะ นี่ได้มาแล้วน้ำเปล่าแล้วก็ข้างๆร้านคุณลุงก็เป็นไอ้นี่นะคะที่นั่งอ่านหนังสือนี่นะคะร้านนี้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเปิดไหมอะแบบมันเปิดอยู่หรือเปล่า อันนี้นี่คืออะไรอ๋อก็คือเขาจะให้เราแบบเซ็นเจียตาแล้วก็ค่อยเข้าไปได้นะคะนี่อันนี้ก็คือเข้ามาแล้วนะคะหลังจากแบบยืนงงอะไรไม่รู้อยู่หน้าร้านแบบเขาให้ทำนู่นทำนี่นะคะก็คือร้านก็จะมีพวกกาแฟแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนเป็นโต๊ะ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วอันนี้ก็เป็นโต๊ะของเราเบอร์15 เหตุเกิดจากว่า อยากเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน ก็คือห้องน้ำอยู่ในหมู่บ้านตรงนี้นะคะ เช็ค <laughs> ก็คือเสื้อข้างบนอะรู้สึกว่าใส่บางไปมากวันนี้ก็คือหนาวมากนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเสื้อขนเป็ดแล้ว โอเคแล้วตอนนี้เราก็กลับมาบ้านเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็กำลังจะกินข้าวเย็นกัน ซึ่งวันนี้เราสั่งขนมมาด้วยก็คือ French fry เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ French fry ของเรานะคะ ก็คือสั่งมาแล้วแบบ มันไม่กรอบก็เลยเอามาอบใหม่อีกรอบหนึ่งดูดิดูความเหี่ยวของน้องดิ ทาดา อันนี้ก็เป็นของกินเล่นของเรานะคะนี่ ข้าวเย็นที่ใกล้จะกินหมดแล้วคือมีข้าวผัดกับปีกไก่ทอดน้ำปลาเพื่อนทำเอาไว้ แล้วก็มันทอดเฟรนช์ฟรายพร้อมกับซีรีส์เกาหลี
한테 작업을 다 걸고 instagram을 집어삼킨 디저트계 아이유, 식음료계 김연아, 바로 그 2년 연속 평가 최우수 등급에 오른 미래 F&B의 에르메스의 이분 고동희 대표님.
ว่าอันนี้จิ้มกับอะไรอร่อยสุด อันแรกน้ำจิ้มไก่ ไม่ได้อุ้ยต้องจบ มันต่อมาทรัฟเฟิล ไม่เข้า กินเปล่าๆอร่อยสุดนะคะอันนี้ โอเค แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปตีแบดกันนะคะทุกคน เพราะว่ากินอิ่มเกินไปต้องการออกกำลังกายย่อย ความจริงแล้วมันต้องแก้ที่ต้นเหตุที่การกินว่าควรกินน้อยกว่านี้มันจะได้ไม่อิ่มเกิน แต่อันนี้ก็คือกินเยอะเกิน <laughs> ต้องการการย่อย
หนาว
เลยจะไปตีแบดในอากาศแบบ
เฮ้ยเอารถไปไหม
4-5 องศา ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสู้ชีวิตแต่อากาศสู้กลับนะคะ ก็คือนี่ไม้แบตพร้อมทุกอย่างพร้อมแต่อากาศหนาวมาก มาดูกันว่าพวกเราจะสู้ชีวิตกันขนาดไหน อันนี้ก็คือมออยู่ตรงข้ามแค่ขับไปแป๊บเดียวก็จะถึงค่ะ ถึงแล้วมอ เอาเลยค่ะ เรียบร้อย สนามจุ๊บโรงเรียนนะคะ นี่ แล้วก็ ที่ตีแบดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสนามบาสด้วย
วันนี้มีคนมาเตะบอล
นี่นะคะ เรามาตีแบดสนามตรงนี้ คือความจริงมันน่าจะเป็นสนามวอลเลย์นะอันเนี้ย แต่ว่าเห็นคนเขามาตีแบดก็เลยเอ้ยตีแบดก็ได้
บาสที่แบบ
เอาใหม่เอาใหม่ คือเอาอันนี้ออกมาแล้ว แล้วก็ลองตีแล้ว แต่ปรากฏว่า
ลูกบิน
ลูกบินได้แบบ ลมมันแรงมาก เราก็เลยเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูในโรงยิมนะคะ ว่ามีคนหรือเปล่า นี่ก็คือคุณพี่ที่เล่นบาสทั้งหลายคืองงแล้วอะไรของสองตัวนี้
กินจมูกเลย
โรงยิมของมอ เรียกอันนี้ว่าโรงยิมจิ๋ว เพราะว่ามันจิ๋วจริงๆ เขาไม่อยู่นิดเดียว ก็คือมีคนเล่นวอลเลย์แล้วฝั่งนี้ก็มีคนตีแบดทุกคนจบกันสนามเรา โอเค กิจกรรมใหม่ของเราก็คือไม่ตีละแบด เพราะว่าไม่มีสนาม พวกเราก็เลยจะมาวิ่งในสนามจุ๊บแทนนะคะ นี่5รอบ
แบดกันได้ไง
นั่นแหละสิ ก็คือความจริงในมอมีเทนนิสให้เล่นด้วย
ไปทุกคนไปไป
แต่ว่าไม่รู้เอาไม้กับลูกตรงไหนก็เลยงั้นมาวิ่งแทนละกันนะคะ นี่นะคะ สนามเทนนิสมอ ก็คือสนามเต็มทุกวันเลย ไม่เคยได้เล่น วันนี้เราจะมาพูดภาษาจีนวันละประโยคกับเพื่อน 1 2 3หมิงเทียน
หมิงเทียนแปลว่าพรุ่งนี้
ไม่ใช่พูดทั้งประโยคไม่ต้องแปลเดี๋ยวกดไป
อ้าว
เนี่ยเราใส่ translate อยู่ข้างล่าง
เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่
明天要来大学玩篮球
为什么要来大学
好吗？因为
玩篮球？哈？
因为
对
因为想锻炼身体。
โอ้โห骗人
<laughs> 真是好啊，好想锻炼身体。
ทุกคนเชื่อไหมคะ
因为今天拿羽毛球来了，但是那个天气不好，
风很大
有太对。
跟谁玩？
你，
โอ้โห
<laughs>
骗人
จริงเราจะมาลองตีแบดกันอีกสักรอบ เราจะสู้กับลมและสู้กับอากาศที่นี่ด้วย อยากให้ดูว่าจมูกแดงเลย หนาว